ครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นงูในโหมดโซโล่กันบ้างนะครับ ว่าจะ เป็นอย่างไรนะครับ มองไม่เห็นตัวเองเลยครับว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ เกิดแล้วก็ลุยเลยครับ งูนี่ ถ้าจะให้ดีต้องมีปืนนะฮะ อืม ถ้าจะให้ดีต้องมีปืน อาวุธปืนนี่คือสำคัญ ถ้าเป็นปืนทองนี่คือได้เปรียบเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาปืนทองกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอไปเก็บกาดตรงนี้หน่อย อืม อืม ข้างในเขามีอยู่อีกตัวหนึ่งนะฮะ เขาหนีหรือเปล่านะ เขาหนีปล่อยเขาไปเขาไม่อยากเล่น อืม เรามาเล่นกับตัวที่อยากเล่นกับเราดีกว่านะครับ มาเถอะมา มาเล่นกันเถอะ มา นิกนิกนิกจ๋ามาเล่นกันเถอะ นิกก็ไม่เล่นกับเราเหมือนกันนะฮะ อืม ฉลามฉลามอยากเล่นกับเรา อืม นก โหนกนกมันยิงแรงอัดเข้าไปเมื่อกี้นี้ เกือบนอนไปหวันนะฮะ อืม โหในบ้านนี้ตะลุมกันบน ตะลุมกันเต็มเลยฮะในบ้านนี้ เฮ้ยมียีราฟมือมือสไนอยู่นี่หว่า อ่าได้แล้วแหละทีนี้เสร็จละ เสร็จละ อืมอืม เสร็จละ โอ้โหของทองหมดเลยครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปปราบมือสไนกันดีกว่านะฮะ มือสไนอยู่ในพงหญ้า ฟุบ มือสไนสไนเหรอ มือสไน อืม อืมอืม ค่ะ รำคาญมือสไนจริงเลยเว้ยนี่แน่มือสไนสไนติดพิษไปสิ ไม่ผมเจอกับตัวเลเวลน้อยๆจังเลยนะรอบนี้ นี่ไง จระเข้ จระเข้จระเข้น้อย อ้าว ใครเนี่ย นิก นิกมันแย่งเก็บของเหรอ อืม <coughs> นิกอยู่ไหน นิกอยู่ไหน นิกอยู่ในบ้านเหรอ อ๋อ นิกอยู่ตรงนี้นี่เอง ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับ งูนะครับผม